ตอนสุดท้ายได้มีการเห็นแล้วนะฮะว่ามีการส่งต่อซีรีส์ แน่นอนครับเราขอเชิญ ซีรีส์จากพี่เจคนกลางและอย่าเล่นกับอานนท์ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ เชิญเลยครับ ขึ้นมาแนะนำตัวหน่อยนะฮะว่าเป็นใครกันบ้าง เชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ เป็นครอบครัว ที่น่ารักแบบนี้นะครับ เอาเลยนะฮะ ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนดีครับ อยู่ริมซะด้วยนะฮะ
ฮะ
คนไหนก่อนฮะ
ผมก่อนไหม
อ่าคุณมาร์คสอนทัศน์นะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณมาร์คครับ ได้
ตื่นเต้นนะฮะวันนี้ ตื่นเต้นกันทุกคนนะครับผม ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ครับ
เราขอปรับ mood นิดนึงนะฮะปรับ mood เลยนะฮะ
ครับผมก็
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมาร์คนะครับ สอนทัศน์บัวงามครับ รับบท รับบทเป็นพี่บาสครับผม
นี่รอจาดเอาบอกบอกซะหน่อยได้ไหมว่าคุณมี character ในเรื่องประมาณไหน
ก็ในในเรื่องจะเป็นบอสนะครับผมเป็นหัวหน้าไอทีหัวหน้าแผนกไอทีครับผมเป็นหัวหน้าของนี่นี่คือทีมผมนะ
อ่า
ทีมผมคัดหน้าตามานะบอกก่อนเลย
เออโอ้ยไม่หล่อได้ไงบอสหล่อขนาดนี้
เออ หน้าตา โอ้โหขอบคุณมากครับผม
โอ้โหแม่เราอยู่ไกลบลูทูธบลูทูธครับผม
บลูทูธหน่อย นะฮะก็ประมาณนั้นครับผมเป็นหัวหน้านะครับ แล้วก็ character ก็นะเดี๋ยวเข้าไปดูกันในซีรีส์อีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวก่อนละกันเนาะว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรกันบ้าง
อื
<laughs> ครับผม
มอ่า ได้เลยครับมาฮะงั้นขออนุญาตมาฝั่งนี้ก่อนเลยพี่ชายแท้ๆของผมเอง เชิญเลยครับ ไม่ไม่ ผมอะเชิญคุณลงไปเลยครับ
อ๋อลงเลย
หลอกเล่น
เอ้ยถ้าคุณเชิญผมลงนี่เข้า character ผมนะ
เอ้ยยังไง
คือผมต้องรีบกลับไปให้อาหารน้องหมาที่บ้านนะ ตอนนี้รีบแล้ว
อ่า
โอเคครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ ปาร์คพานุพัฒน์อนุมกิติครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ รับบทเป็น <laughs> ไม่พี่มงคลครับผม ก็ character คร่าวๆแล้วกัน มองอะไรพี่เจตเฮ้ย
เอ้ยอุ้ยในเรื่องคุณ
เฮ้ย ตั้งใจทำงานนะ ยังไม่หมายถึงว่า character ก็จะเป็นอ่าเป็นรุ่นพี่ แต่เป็นลูกน้องพี่บาส
อ่ะ
นะ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเอาอ่าวเท่าไหร่ ไม่ค่อยทำงานทำการ
อุ้ย
ไปทำงานก็จะสาย เอะอะก็จะมีเหตุผลมาตลอดว่าไม่ทำเฮ้ย
นี่เอาชีวิตจริงมาเล่น อ๋อไม่ใช่อะ
คุณคุณทำอย่างเงี้ยเวลาคุณพูดอะไรแฟนๆเขาเชื่อนะ
อ๋อเชื่อผม
ผมอุตส่าห์แก้ทุกข่าวทุกสำนักว่าผมไม่ใช่แบบนั้น
อ่า
อ่าคุณต้องไปฟัง
แสดงว่าในซี
ครับ
คุณก็เป็นแบบนั้นแหละครับคุณปาร์ค
รีส์นี่
เฮ้ยนี่ข้ามเรื่องเลยนะ อันนี้ข้ามเรื่องเลย อันนี้ข้ามเรื่องโอ้โห ครับ
ทำไมคุณหัวเราะจริงขนาดนั้นนะ
ครับ ไม่หัวเราะแบบชอบชอบที่แม็กคิดถึง
อ๋อชอบใจ
นี่ข้ามเรื่องเลยนะ อันนี้ข้ามเรื่องเลย อันนี้ข้ามเรื่องโอ้โห ครับ
ทำไมคุณหัวเราะจริงขนาดนั้นนะ
ครับ ไม่หัวเราะแบบชอบชอบพี่แม็กคิดถึง
อ๋อชอบใจที่เขาแซว
พี่แม็กบอกว่า
ใช่ชอบครับ
อ๋ออ๋อ
เอาตัวเองมาเล่น
ไอ้ทอมมี่อยากพูดอะไรแหละจริงๆไอ้ทอมมี่อะครับก็ประมาณนั้นครับใช่ character ก็จะ
นี่
นั่นแหละฮะแฟนๆก็จะรู้สึกหมั่นไส้เราเป็นพิเศษ แต่ว่าภูมิใจที่ได้รับบทนี้นะเพราะรู้สึกว่ามันก็คือสีสันของเรื่อง
อืม
คล้ายๆเฟยเหมือนกัน
อ่าโอเคถือว่าเราจะได้ดูเรื่องราวของคุณเหมือนกันนะคุณมงคลนะครับ
ใช่ครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น ครับ ครับ
เรียกคุณมงคล
เรียกชื่อเขิน
ให้ดูเป็นมงให้ดูเป็นมงคลไงเรียกคุณมงคล
ให้ดูเป็นมงคลหน่อย ครับ
นะครับอ่ะ ถัดมา เอาเรื่องพี่เจตก่อนละกันนะครับ ใครก่อนดีครับคุณทอมมี่หรือคุณจิมมี่
สวัสดีครับทอมมี่สิทธิโชคนะครับ รับบทเป็นพี่เจตนะครับ เจตนิพัฒน์ครับ ทำงาน graphic design ฮะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี่ มีมีการบอกแบบคร่าวๆไหมฮะหรือว่ารอไปดูซีรีส์ทีเดียวเลย
ผมว่าไปรอดูซีรีส์กันทีเดียวเลยดีกว่า
เอออ่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แบงค์แบงค์อยู่แบงค์
แหมจังหวะดูมันดีอีกแล้ว
ผมพูดไม่เก่งอ่ะผมไม่รู้จะพูดอะไร
จังหวะดูมันดีอีกแล้วคือผมจี้คุณมากกว่านี้นิดนึงคุณเหงื่อแตกนะคุณทอมมี่ นะ อ่าโอเคผมไม่แกล้งไม่แกล้งนะครับ
ครับ
ครับถัดมาเลยครับ คุณจิมมี่จิมอย
สวัสดีครับ ผมจิมมี่จิมมอยครับ ก็โอ้โห ทำไมวันนี้รู้สึกว่าเราได้รับ energy ความสุขไปด้วย ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ ผมรับบทเป็นน้องไม้นะครับ ก็ <laughs> รับบทเป็นน้องไม้ครับ ก็เป็นเด็กฝึกงานคนหนึ่งครับ ที่เข้ามาฝึกงานด้วยกับทีมนี้แหละครับ แล้วก็มีพี่บาสเป็นหัวหน้า
ครับพี่
แต่ว่ามีพี่เจตเป็นพี่เลี้ยง ครับผม อะไรนะ โอ้โห ครับครับก็ฝากด้วยฝากตัวด้วยครับ
นี่ แหมพี่เลี้ยงหล่อเชียวนะฮะ ถัดมาครับอย่าเล่นกับอานนท์ อะไรนะ
ครับ
<laughs>
โอ้ยตื่นเต้น <laughs> สวัสดีครับ ชื่อเจมส์สุภมงคลวงศ์วิสุทธ์นะครับ เอ่อ <laughs> คนเยอะจังวะ <laughs> คนเยอะมากเลย ตื่นเต้น ผมรับบทเป็นเอื้อครับผม ทำงาน graphic design กับเจดครับ
นี
ครับ
่
อ่ะครับผม ก็สวัสดีครับเนสศิลภพครับผม ครับ ก็รับบทเป็น รับบทเป็นคิงคุณากรครับผม ครับ ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ครับผม แล้วก็ก็เป็นเพื่อนสนิทของเจดครับ แล้วก็
ไม่ใช่เอื้อ
อื
อ๋อ
ม
เอื้อก็คงไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทเนาะ
เอาแล้วเหรอฮะอันนี้เอาแล้วเหรอฮะ
แต่ ไม่ครับ แต่ว่าเป็นอะไรต้องติดตามดูครับผม เพราะว่าผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเราเป็นอะไรกันครับผม
เออ นี่เป็นแค่นามบัตรนะครับที่อยากจะมอบให้กับทุกคนนะฮะว่าซีรีส์พี่เจคนกลางกับอย่าเล่นกับอานนท์ จะได้ติดตามชมกันอย่างแน่นอนนะครับเพิ่งถ่ายคิวแรกไปเมื่อไม่นานมานี้และพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวที่สองด้วย นะครับเอาล่ะย้ำอีกสักรอบนะครับคุณต้องปั่นแฮชแท็กกันเยอะๆนะครับกับแฮชแท็ก Cutie Pie Final อี พี นะฮะแฮชแท็กกันเยอะๆเพราะเราขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับว่าเราจะมีแจก Lucky Fan นะครับเป็นโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นจากนักแสดงนะครับแล้วก็จะประกาศผลในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงตรง ยังไงก็ปั่นแฮชแท็กกันเยอะๆครับ วันนี้กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าทั้งซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อพี่เจคนกลางและอย่าเล่นกับอานนท์ พวกคุณมีโชว์มาเซอร์ไพรส์พวกเราใช่ไหมครับ เหมือนกันครับพวกเรามีโชว์มาเซอร์ไพรส์พวกคุณเหมือนกันครับ เอาละฮะ เซอร์ไพรส์พวกคุณไหมฮะ ใช่ครับ
เซอร์ไพรส์ครับ
ในสคริปต์เขียนมาครับว่ามีเซอร์ไพรส์นะฮะอ่ะพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกับเซอร์ไพรส์นี้เลยครับ
แล้วแต่นะ
แล้วแต่นะ
อยากจะทำตัวตามใครๆแล้วแต่นะ อยากจะเป็นอย่างที่ใครชอบก็ได้อะ แต่สำหรับฉันมันง่ายกว่านั้น แค่เธอยิ้ม โลกใบนี้ก็พร้อมจะยิ้มไปกับเธอ เธอน่ารักจริงๆนะน่าเชื่อฉันเธอ แบบไม่ต้องเยอะหรือน้อยกว่านั้น In my eyes ก็ฉันเห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย In my eyes ยิ่งเธอเผลอ ฉันยิ่งเผลอรักเธอจากไป โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่คลั่งรักไปหัดมาจากไหน ฉันทนแทบไม่ไหว oh babe อยากจะกอดเธออยากจะกอดเธอไว้คนน่ารักเธอนั้นทำให้คิดถึงแต่เธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้ My cutie pie ถ้าเธอนั้น ได้มามองดูเธอนานๆเหมือนกับฉัน ได้ใกล้ชิดโดนเธอออกฤทธิ์ทุกๆวัน คงเป็นเหมือนฉันที่หลงรักเธอ In my eyes ก็ฉันเห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย In my eyes ยิ่งเธอเพลอ ฉันยิ่งเพลอรักเธอจะตาย โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่คลั่งรักไปหัดมาจากไหน ฉันทนแทบไม่ไหว oh babe อยากจะจูบเธออยากจะจูบเธอไว้คนน่ารักเธอนั้นทำให้คิดถึงแต่เธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้ My cutie pie
ขอบคุณทะเลดาวทุกดวงด้วยนะครับผม สวยแล้วก็งดงามมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่คลั่งรักไปหัดมาจากไหน ฉันทนแทบไม่ไหว oh babe อยากแต่งงานกับเธอแต่งงานกับเธอโอ้ยคนน่ารักเธอนั้นทำให้คิดถึงแต่เธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้ My cutie pie
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
จบบริบูรณ์
บ
จบแล้วครับ
สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณครับ มา ขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับทุกคนและพี่ๆทีมงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณทุก
ขอบคุณทุกคนมากคร
ทุกัคนนะคร
บ
ครับ
ับ ขอบคุณนะ
ครับ
ทุกท่านนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับ
แต่ผมต้องขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงอ่ะนะครับ ระหว่างนี้นะครับ นักแสดงนะฮะยืนให้ถ่ายรูปก่อนก็ได้อ่ะระหว่างนี้นะครับ ผมขอแจ้งแบบนี้นะครับว่าทีมงานนะฮะแฟนคลับทุกท่านที่อยู่แถวด้านบนนะครับ ลงประตูนี้นะครับ exit ฝั่งนู้นนะฮะส่วนแถวที่นั่งอยู่ด้านล่างที่ไม่ใช่เนินทั้งหมดนะครับ ออกประตู exit แถวนี้นะครับนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะครับ คอยบอกนะฮะว่าค่อยๆลุกไปทีละแถวนะครับ จะได้ไม่เป็นการเบียดกัน นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงนะครับสำหรับท่านที่เดินทางกลับด้วยรถยนต์ส่วนตัว กรุณาใช้ลิฟต์ล็อบบี้ B โดยลงบันไดเลื่อนนะครับ แล้วก็บริเวณข้างร้าน Starbucks ไปที่ชั้น หก แล้วก็ใช้ลิฟต์ล็อบบี้ B ไปยังลานจอดรถนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ใช้รถประจำรถสาธารณะมานะครับ กรุณาใช้ลิฟต์ล็อบบี้ A จากชั้น เจ็ด ลงสู่ชั้น G นะครับ ไม่อยากให้เลิกลาเลยนะครับ เอาจริงๆนะฮะ นะครับ ทีมนักแสดงเรานะฮะจะยืนโบกมือบ๊ายบายแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการ จากลา
รักทุกคนเหมือนกันนะคร
รักเหมือนกันนะครัับ
บ รักทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ
เออเจ๊ก็
รักเหมือนกันครับ
กลับบ้านดีๆนะครับ
ดึกแล้ว <laughs> กลับดีๆนะครับ
พวกเราจะ พวกเราจะยืนส่งพวกคุณกลับบ้านไปด้วยกันนะครับ
ใช่
ถ้าคิดถึงนิ่งเฮียก็กลับไปดูใหม่ได้นะครับ <laughs> อืม
ดูวนๆเลยนะครับ เอาให้ทะลุ สามร้อย ล้านวิวนะครับ
พวกเธอกลับไปดู อี พี หนึ่งใหม่เป็นเป็นอย่างนี้ พอเราดูจบแล้วใช่ปะเราจะเริ่มรู้แล้วเว้ยว่าเอ่อ อี พี ตอนที่เขาแบบ ทำไมเฮียรักเกื้อไม่ใช่หรออะไรนั้นน่ะเขามีความรู้สึกยังไงกันในตาเขามีอะไรอีกเยอะแยะที่ทำให้คุณค้นหาเนาะแล้วถ้าเราไปดูอีกรอบนึงแล้วเรารู้สึกว่า อุ๊ย ติดอ่ะอ่ะดูไปเลย สิบสอง อี พี เหมือนเดิม แล้วไปถึง สิบสอง อี พี กลับมาดู อี พี นั้นใหม่ แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ใช่จุดจบเนาะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
นะ ว่าไงคะคุณนิว
ผมเห็นเอ่อ รักน้องนุ่นนิวเหมือนควายตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้
<laughs>
<laughs> อันนี้คือรักมากๆเลยใช่ไหมครับ
ไป อ่าทุกคน bye bye แล้วก็ไปกันเถอะ bye
บ๊ายบายนะคร
บ๊ายบายครั
bye
บรักทุกคนนะครั
บ
บ๊ายบายครับ
บ
bye bye
เดินทางปลอดเดินทางกลับปลอดภัยนะครับผม
ลงมาค่ะเลย ไปแล้วเดินตามกันลงมาที่รัก bye bye
บ๊ายบา
กลับพระกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
ย
ค่อยๆนะคะทุกคน
กลับบ้านดีๆนะครับ รักทุกคนนะครับ
<laughs>
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ